24 ชั่วโมงนะครับ หลังจากแต่งงานกับพี่ พี่ซื้อนะพี่ซื้อ หาให้ใช้ไม่ไหวเนี่ย พี่จะกู้ให้ใช้นะครับ ทำสัญญานี้มีผลประมาณเดือนเดียวนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ไปรับจ้างลอกหอม รับจ้าง โอ้ยสารพัดจะรับจ้างนะครับ วันใดแล้วที่เราสงสารเขาเราก็ ต้องไปช่วยเขานะครับ ต้องไปทำกับเขานะครับ แล้วเขาก็ลำบาก ตกระกำลำบากกับเรามา 11 ปีที่ตกนรกนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็เหมือนกับสามล้อที่ถูกหวยนะครับสำหรับชีวิตผมนะครับ ก็ถูกหวยจริงๆนะครับ ก็กินก็ใช้แบบบ้าเลือดนะครับ ท่านเคยเห็นไหม แต่บังเอิญว่ามันเป็นการถูกหวยที่มันมาทุกวันครับ ท่านลองจินตนาการ เหรียญที่มันมาทุกวัน วันละ1,000 2,000เหรียญนะครับ วันละ 3,000 เหรียญ วันละ 5,000 เหรียญ วันละ 20,000 เหรียญ วันละแสนเหรียญนะครับ มันเกิดขึ้นได้ครับ มันเกิดขึ้นได้นะครับ วันที่ผมได้หนักๆก็รู้สึกว่าจะ200,000กว่าเหรียญนะครับ พอใช้ไหมครับ
สุดยอดสุดยอด
พอได้แบบนั้นแล้วเราก็จะมั่นใจครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจท่านก็กลับไปแล้วก็ไปอัพตะกร้าครับ นะครับ ใครมีวัวก็ขายวัวสักตัวแล้วลองเอามาลงทุนนะครับ ใครมีนาก็ลองเอานาไปจำนำครับ คิดไปเลยครับทำนา3 เดือนนะครับ นา10 ไร่ทำสัก3 เดือนจะได้กี่บาทนะครับ แต่ถ้าเอานาแปลงนั้นไปจำนำนะครับ ได้สัก2-3 แสนนะครับ ท่านลองดูว่า2-3 แสนมันจะเป็นเงินกี่บาทนะครับ วัวตัวหนึ่งแสนกว่าบาท ลองเปลี่ยนมันเป็นเงินเอาไปฝากเขาเลี้ยงสักเดือนหนึ่งนะครับ แล้วเอาแสนนั้นมาทำกับ OXCASH นะครับ ท่านดูว่าแสนนั้นมันจะงอกเป็นกี่แสนนะครับ ถ้าเราเอาจริงเอาจังนะครับ ถ้าเราเจ็บมากพอแล้วก็ลุยกับมันมากพอความสำเร็จก็จะเป็นของเราครับ ยังไงท่านก็สำเร็จนะครับ ทุกครั้งถ้าท่านคิดว่าท่านพูดไม่ดี ทุกครั้งที่ท่านพูดว่าไม่รู้จะชวนใครนะครับ ท่านให้ท่านนึกถึงผมก็ได้นะครับ ผมเนี่ยโคตรลำบากเลยนะครับ ในการไปคุยกับคนนะครับ ก็โอเค หลังจากผมทำมาระยะหนึ่งมันง่ายนะครับ ทุกวันนี้มันง่ายนะครับ ไปซื้อรถ ผมก็ไปซื้อนะครับ ไปซื้อแบบไม่ปรึกษาได้เลย <laughs> ก็ไปซื้อนะครับแต่ก็ไปซื้อแล้วนะครับ ไปซื้อเสร็จผมก็สปอนเซอร์คนขายรถนั่นแหละครับ ก็ได้นะครับได้นะครับ ปกติคนสวยๆที่เขาคอยขายรถ อย่าว่าแต่ให้ผมพูดเลยนะครับ แค่มองเนี่ยผมต้องแอบเลยนะครับไม่กล้าสบตากับใคร โอเคครับ วันนี้ผมแค่มายืนยันว่า คน เตี้ยๆดำๆก็ทำได้ คนพูดไม่เป็นก็ทำได้ คนที่ไม่มีอะไรก็ทำได้ ผมไปหาใครผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นครู ผมบอกก็ผมก็เป็นแบบนี้แหละ แต่มันได้เดือนละแสนสองแสนโอเคไหมลองดูไหมแค่นี้ครับ ก็โอเคครับ พบกันที่ความสำเร็จทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ